โปรดทราบยืนใกล้ขอบชานชาลาที่2ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถชานเมืองที่388รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทรา ปลายทางสถานีกรุงเทพครับที่นี่สถานีมักกะสันครับ โปรดทราบท่านที่รอการเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาที่ 281 เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสิ้นสุดปลายทางสถานีกบินทร์บุรี รอขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 ครับ โปรดทราบยืนใกล้ชิดที่ขอบชานชาลาที่ 1ระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับยืนใกล้ชิดที่ขอบชานชาลาที่ 1ระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับโปรดยืนห่างจากหลังเส้นสีขาวนะครับขณะขบวนรถเข้าชานชาลาระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับขณะนี้มีขบวน 281 กรุงเทพปลายทางสถานีกบินทร์บุรีกำลังนำขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 นะครับ โปรดยืนหลังเส้นสีขาวห่างจากขอบชานชาลาด้วยนะครับ โปรดทราบ เมื่อขบวนรถชานเมืองที่ 388 ชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพหลีกขบวน 281 เรียบร้อยแล้วจะออกจากสถานีมักกะสันนะครับ เมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วหยุดจอดรับส่งท่านผู้โดยสารไปหยุดรถพญาไทสถานีกรุงเทพเป็นสถานีปลายทางครับ ท่านผู้โดยสารอยากขึ้นหรือลงหลังรถเครื่องออกจากชานชาลาพลาดพลั้งขึ้นมาอาจจะรับอันตรายได้ครับ ที่นี่สถานีมักกะสันที่นี่สถานีมักกะสันก่อนที่ท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงครบถ้วนถูกต้องด้วยนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 281 รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีกบินทร์บุรีครับ มีตั๋วใช้ในการโดยสารจากขบวนที่ 281 ขึ้นขบวนรถชานชาลาที่ 1 นะครับ เดินทางไปป้ายหยุดรถอโศกคลองตันหัวหมาก ลาดกระบังจอมเกล้า ขึ้นขบวนรถชานชาลาที่ 1 ครับ ขณะนี้ได้เวลาที่ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาที่ 281 ออกจากสถานีมักกะสันแล้วหยุดจอดรับส่งท่านผู้โดยสารไปรถส่งสถานีคลองตันเป็นสถานีต่อไปครับ ผู้โดยสารอยากขึ้นหรือลงขณะรถเครื่องออกจากชานชาลาพลาดพลั้งขึ้นมาอาจจะรับอันตรายได้ครับ